ทุกคนครับ อัปเดตครั้งล่าสุด Azzenka ถูกเปลี่ยนทุกสกิลครับไม่ว่าจะเป็น passive สกิลหนึ่งสกิลสองและ ulti ในส่วนของโมเดลครับ ถูกเปลี่ยนมาสวยรุ่นเจ๊ถูกใจ เจโอพี สุดๆ วิธีการเล่นการฟาร์มการเดินเกมจะเป็นยังไง รูนไอเทมพลังแฝงรวมถึงสกิลต่างๆที่ปรับมาจะเป็นแบบไหน คลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยครับก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมเจครับแล้ววันนี้พาทุกคนมาอยู่กันกับ Azzenka หลังจากถูกปรับมาในเซิร์ฟ test นะครับเดี๋ยวพาทุกคนมาดูแต่ละสกิลเลยที่ถูกอัปเดตมาแล้วผมมองว่าดีมากอาจจะติด meta เลยก็ได้มั้งนะครับมันดูมีความน่ารำคาญมากขึ้นนะครับคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับก่อนเข้าไปดูนิดนึงผมให้ดูโมเดลอีกรอบหนึ่ง ผมบอกเลย Jayop like this นะครับ เจ โอ พี ชอบเจ๊ร้ายครับดูครับตั้งแต่เสื้อที่ใส่นะครับแล้วก็หน้าตาร้ายๆของเจ๊นะชอบมากนะ บอกเลยว่าชอบมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าสกิลต่างๆมีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นจาก passive ก่อนเลยดีกว่านะ passive ของ Azzenka ที่ถูกปรับมานะผมจะพยายามไปให้เร็วนะครับเพราะในเกมนี้เนี่ยมันมีเล่นในเกมให้ดูด้วยนะครับจะได้แบบอาจจะเข้าใจสกิลบ้างแล้วก็ไปดูในเกมจะได้เข้าใจทั้งหมดนะครับอ่ะคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้กันด้วยอย่างแรกนะในส่วนของ Passive Skill นะครับจากที่ผมอ่านมา <laughs> มึงเขียนอะไรของมึงเนี่ยนะครับ Passive ของ Azzenka เนี่ยเมื่อก่อนสัญลักษณ์ทรายมันจะติดอยู่ประมาณห้าวิใช่ไหมครับ patch นี้ติดอยู่เจ็ดวินะครับก็เรียกได้ว่าสัญลักษณ์เนี่ยอยู่นานขึ้นเอาจริงก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกลงชิ่งสามทีแล้วก็ติดแข็ง ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิเหมือนเดิมนะครับสกิลที่ผมมองว่าเป็นสกิลหากินและเป็นสกิลใหม่ของ Azzenka ในตอนนี้นะครับคือสกิลหนึ่งครับหลายคนจะจำได้ว่าสกิลหนึ่งเมื่อก่อนมันจะเป็นการ stun และยกศัตรูขึ้นไปถูกไหมครับแผ่นนี้ก็ stun และยกศัตรูขึ้นไปเหมือนกันแต่ว่าทุกคนเห็นอะไรไหมครับมันจะมีเออเขาเรียกว่านาฬิกาทรายอยู่อันหนึ่งนะครับนาฬิกาทรายอันนี้เนี่ยถ้า Azzenka ไปอยู่ใกล้ตอนที่มันทำใช้สกิลอยู่เนี่ยนะครับ Azzenka จะลูดเสาไม่ใช่ Azzenka จะเข้าไปสิงอยู่ในนาฬิกาทรายและไม่ตกเป็นเป้าหมายนะครับยังไงอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับนี่ครับ อมตะสามวิครับ <laughs> เหมือนกับ Azzenka เนี่ยมี Arctic Orb สามวินะครับทำให้ไม่โดนล้วงไม่โดนตีไม่มีใครสนใจไม่โดน stun ไม่โดนสกิลอะไรเลยถ้ากดสกิลย้ำอีกรอบหนึ่งก็จะออกมาได้นะครับแต่การใช้สกิลนี้มันก็ต้องบอกว่ามันก็ดีนะครับนอกเหนือจากที่ stun ยกไปแล้ววางเสาแล้วตัวเองไปหลบได้เนี่ยมันยังสามารถที่จะกันศัตรูที่จะวิ่งเข้ามาหาได้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยดูดีๆดิมันจะเป็นแบบการให้ศัตรูเดินเข้ามาหาปะศัตรูต้องเดินหลบๆมันเหมือนกำแพงอ่ะอาจจะอาต้าอาจจะมาช่วยไต่มาช่วยลูดเสาตรงนี้ได้นะครับและนอกเหนือจากที่เราเข้าไปสิงได้กันศัตรูได้แล้วมันยังสามารถที่จะ combo สกิลสองได้แบบนี้ด้วยครับอ่าสกิลสองยังเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่ปาไปเห็นไหมมันจะวนแบบนี้สกิลสองเราปาไปมันจะวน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 รอบๆแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็เสาเนี่ยรู้สึกว่าจะวางได้สองเสานะครับนี่มันจะชิ่งไปชิ่งมาชิ่งไปชิ่งมา bounce ไป bounce มาแบบนี้แต่ว่าเสาถ้าวางสองเสาต้องมีลด cooldown เยอะมากๆนะครับถึงจะทำได้นะไม่งั้นทำไม่ได้เอ่อรูปแบบการ combo ครับตอนนี้ก็เนี่ยดูนะปาสกิลสองไปอ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งสกิลสองเวลาปาไปมันจะหมุนเห็นไหมมันจะเก็บ stack ไว้นะครับสมมุติว่าเอ่อผมให้เทนขยับมาหน่อยแล้วกัน อ้าวเทนไม่ขยับมา สมมุติว่าแบบเราปา skill สองไปโดนศัตรูเนี่ยทุกคนแล้วศัตรูเนี่ยมันอยู่ตัวคนเดียวนะครับ skill สองสถานะของมันจะไม่หายไปนะครับมันจะหมุนรอแป๊บหนึ่งมันจะหมุนรอแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาแบบนี้นะครับแบบเนี้ยสมมุติว่าไอ้ปูมันยังไม่ออกมาเงี้ยเดี๋ยวผมปาไปเรื่อยๆนะครับปูมันยังไม่ออกมาเทนมันก็ยังถือลูกแก้วทรายค้างไว้เรื่อยๆนะครับมันยังถือค้างไว้เรื่อยๆจนกระทั่งมีใครสักคนอ่ะเดินมาหรือว่าระยะเวลาของ skill สองมันหมดแล้วเมื่อไหร่ปูมึงจะเดินมากูเครียดมากเลย อืมเดินมาสักที เดินมาสักทีเฮ้ย อ่ะหมุนรอหมุนรออ่าเนี่ยครับเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาแบบนี้อันนี้ก็คือปรับมาให้ใช้ง่ายขึ้นแล้วก็ดูโอเคมากขึ้นไม่เหมือน patch ที่แล้วที่ปาไปแล้วก็หายเลยนะครับเราอาจจะทำ combo แบบนี้ก็ได้อย่างที่บอกนะครับวางเสาปา skill สองแล้วมันชิ่งไปชิ่งมาชิ่งไปชิ่งมาแบบเนี้ยนะครับวางเสาเปิดพุ่มนะฮะ skill สองแล้วก็ยัดไอ้ skill หนึ่งแล้วยัด skill สองเข้าไปชิ่งไปชิ่งมาชิ่งไปชิ่งมาวนไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าเวลาโดนล้วงก็กด skill หนึ่งแล้วก็ฝังตัวเองอยู่ในทรายแล้วก็หาจังหวะออกมา flicker หนีก็ได้นะครับในส่วนของ ulti เนี่ยเอาจริงๆเพิ่ม damage นะครับแต่ว่าเออเขาเรียกว่าระยะเวลา slow อะลดลงจะไปแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมตอนที่ อัพ level ulti เต็มแล้วหรือเลเวลสิบสองแล้วนั่นเองนะครับ combo ก็ยังผมคิดว่าก็ยังเหมือนเดิมแหละนะครับยัด skill ไปปุ้งปังผลักปุ้งปังจับแล้วก็ยกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับก็หา combo หาทำหาท่ายากตามสถานการณ์กันเอาเองแล้วกันนะครับโดยแผ่นนี้ผมมองว่าดูน่ารำคาญมากขึ้นนะครับคนอาจจะหยิบมาเล่นมากขึ้นนะฮะประมาณนี้ในส่วนของ skill ที่ปรับมาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูในตัวเกมนะว่าเราจะเล่นยังไงเดินเกมประมาณไหนนะครับแล้วในส่วนรูนเทพพลังแฝงเนี่ยผมยังหาเซตดีๆอยู่ตอนนี้พยายามเล่นเป็นลด cooldown อะไรพวกนี้มากกว่านะครับคิดเห็นยังไงกับ Azzenka อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดให้กันด้วยนะครับยังไงก็ตามขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในการรับชมคลิปนะครับไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่าครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมนะครับทุกคนวันนี้ครับพาทุกคนมารีวิว Azzenka ใน patch ล่าสุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเล่นยังไงเดินเกมประมาณไหนแล้วก็ combo ยังไงถึงจะอธิบายข้างหน้าไปแล้วนะแต่ทำให้ดูในเกมจริงน่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับเปิดมาครับต้นเกมผมแนะนำว่าคุณจะอัพหนึ่งเพื่อเคลียร์ creep ก็ได้หรืออัพสองเพื่อกดดันฮีโร่ก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่คุณจะเลือกนะครับย้ำ skill อีกรอบนึงนะครับสำหรับใครที่อาจจะลืมไปแล้วถึงจะเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ก็ตามนะครับ skill สองของเราเนี่ยปาไปยังเป็นชิ่งเหมือนเดิมแต่มีข้อดีที่ว่า skill สองสามารถสิงสู่ตัวละครนั้นๆได้ถ้ามันยืนอยู่ตัวเดียวนะครับเอ่อเอาง่ายๆสมมุติว่าวีล่าเอ้ยไม่ใช่วีล่าเนี่ยมึงคือ Azzenka เหมือนกันมันหน้าคล้ายๆวีล่าสมมติว่าเอาต้นไม้แล้วกันผมปา skill สองไปโดนต้นไม้นะครับแล้วต้นไม้เนี่ยไอ้ที่เดินนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งอยู่เนี่ยไม่มีเพื่อนอยู่ข้างมันจะเป็นรูปกระดิ่งนะครับมันจะเป็นกระดิ่งวนอยู่กับที่นะครับมันจะเป็นกระดิ่งวนอยู่กับที่แล้วก็ถ้ามีใครมาใกล้ๆมันกระดิ่งจะพุ่งไปชนมันประมาณนี้ก็ถือว่าปรับมาได้ดีมากๆนะเป็น skill ที่กวนตีนขึ้นเยอะเลยนะครับในส่วนของ skill หนึ่งครับที่เนี่ยวาง stun แล้วก็วางเสาทรายแบบเนี้ยนะครับไอเสาทรายตรงนั้นอ่ะ อย่างแรกเลยมันทำการขวางทางเดิน อย่างที่สองเลยมันทำการ slow ศัตรูที่อยู่ข้างๆเสาทราย อย่างที่สามเลยถ้าเราวาง skill หนึ่งแล้วเราไปยืนใกล้ skill หนึ่งตอนมันระเบิด เราจะเป็นอมตะนะครับ อย่างที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะ จะเป็นอมตะสามวินะครับ นอกเหนือจากนั้นเสาทรายอย่างที่สี่เนี่ยมันยังสามารถโอบรับ skill สองไว้ได้ด้วยนะครับ ลอง flicker skill หนึ่ง skill สองเนี่ยว่าเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาแล้วเนี่ยเห็น skill สองของเราปะมันหมุนอยู่ที่ไอเสาทรายของเราอะนะครับไอเสานาฬิกาทรายเนี่ยนั่นหมายความว่ามันรอคนที่จะเดินมา ถ้าใครเดินมาต่อมันอาจจะชิ่งไปโดนอีกทีก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือแบบข้อที่ดีมากๆเลยที่ปรับมาในส่วนของ skill หนึ่งนะครับ ต้นเกมก็เอาจริงก็ก็ไม่แย่หรอก <laughs> ก็ไม่แย่หรอก Azzenka ในแผ่นนี้นะครับผมถือว่าก็โอเคนะครับ เล่นสนุกดีเล่นสนุกดีแล้วมันเปรี้ยวอะไรวะเนี่ยเดินมาหาตีรัวๆ เห็นไหมไอเสาพวกเนี้ยมันวางเขาเรียกผมชอบนะปักมาเราสามารถวาง skill หนึ่งไว้ในพุ่มแล้วปา skill สองไว้ในพุ่มแล้วถ้ามีฮีโร่ศัตรูอยู่ในพุ่มเสามันจะชิ่งโดยมองไม่เห็นก็ตามต่อให้มองไม่เห็นมันก็จะชิ่งไปชิ่งมาดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งอยู่นะครับการเคลียร์ creep ก็ง่ายครับเนี่ยวาง skill หนึ่งปา skill สองชิ่ง late game อะกลางเกมอะเคลียร์ creep โคตรมันนะครับ ปาชิ่งปาวางไป แล้วก็มีคนมาตอนแรกผมจะ stun ไอตัวในป้อมแต่ stun ตัวนี้แล้วกันนะครับโอเคเรียบร้อย ถือว่าเป็นตัวละครที่ผมมองว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นเก่งเลยนะครับหลายคนอาจจะมองเฮ้ยเฉยๆแต่มองว่าความน่ารำคาญตรงที่มันสามารถโซนนิ่งโดยที่ตัวละครไม่อยู่ได้เนี่ยมันน่ารำคาญพอๆแอนเน็ตเลยนะครับแอนเน็ตที่แบบปรับมาใหม่อย่างเงี้ยตัวละครไหนก็ตามสำหรับผมที่ มึงไม่เข้า fight แต่มึงมี damage อะไอ้พวกเนี้ยจังไรนะครับพวกนี้จังไรต้องระวังไว้นะครับ เนี่ยวางเคลียร์วางเคลียร์มีคนมาก็จริงๆ combo เราจะกดหนึ่ง สอง สามไปเลยก็ได้นะสมมติเนี่ยมาเนี่ยกดหนึ่งแล้วถ้ามี skill สองกดสองแล้วกดสามผลักไปติด stun แล้วชิงไปชิงมาดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งแต่ผมดันใช้ skill สองเคลียร์ creep ไปไงเมื่อกี้ลด cooldown ก็ไม่ได้เยอะนะครับก็เลย ไม่ไม่พร้อมที่จะสู้ <laughs> ประมาณนี้นะในช่วงต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากเรียกว่า Azzenka ก็เก็บสะสมความเก่งของมันไปเรื่อยๆตอน late game ก็จะเพิ่มความน่ารำคาญไปเรื่อยๆนะครับเจอศัตรูอยู่นั้นยกไปปาปักแปะเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะได้อยู่ นะ แล้วก็ย้ำว่าถ้าเล่นเพลินๆอ่ะอย่าอย่าเผลอวาง skill หนึ่งคู่กับไปยืนใกล้แบบนี้ไม่งั้น คุณจะขังตัวเองนะครับแล้วต้องกด skill หนึ่งย้ำเพื่อเอาตัวเองออกมาด้วยนะครับ เนี่ยสมมติต้นไม้หนีไปปุ๊บเห็นป่ะเด้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งทั้งทั้งที่ปกติถ้าเป็น patch ที่แล้วทุกคนจะรู้เลยว่า Azzenka ปา skill สองไปถ้าไม่ติดใครมันก็หายไปละแต่ patch นี้ยังเป็นกระดิ่งกระดิ่งรอกุ้งกิ้งใส่เธออยู่นะครับก็ถือว่าดีมากผมชอบมากใน patch นี้นะแล้วก็จังหวะนี้สมมุติว่าเราใกล้ตายเงี้ยเราก็สามารถกด skill หนึ่งใส่ตัวเองได้ด้วยถ้าคิดว่าจะหนีรอดหรือว่าหลบ damage แรงๆอะไรเงี้ยคีร่ากระโดดมาเกาะหัวเงี้ยคุณใช้ skill หนึ่งแล้วก็มุดทรายไปสามวิก็ Arctic Orb ดีๆนี่เองครับเป็นตัวละครที่ผมว่า survivability สูงมากๆนะครับความสามารถในการเอาตัวรอดนะ คิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะส่วนตัวผมมองว่าดีครับตอนนี้ดีดีจัดเลย ปรับมาใหม่ดีดี ชิงตุ้งจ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 ิง แล้วผมปาไปถ้าโดนมันแล้วมันไปเดินใกล้เพื่อนมันก็จะชนเพื่อนชนมันชนเพื่อนชนมันวนไปเรื่อยๆนะครับไม่มีวันสิ้นสุด ต้นเกมผมว่าก็น่ารำคาญพอๆกับแอนเน็ตครับ แต่พอกลางเกม late game ตอนที่มันแบบเริ่มมี damage เริ่มมีของ เริ่มมีตัดเลือด มี Agony อาจจะขึ้น Boomstick ในบางบุคคลนะครับ มันก็จะน่ารำคาญขึ้นเยอะเลยครับ แต่ว่าผลักไป stun ไป ยืนโดน stack สามครั้งก็ติด stun นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิ แล้วคุณดูดิ patch นี้มันแบบ เขาเรียกว่ามันส่งต่อ stack ได้ถี่ขึ้นนะครับ stack ปาไปโดนจิ้งหนึ่งหนึ่ง stack ยกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทรายดูดนิดนึงปาไปติด stun แข็งติด stun แข็งติด stun แข็งกลางเกม late game ผมว่าเป็น ซี ซี ที่น่ากลัวและน่ารำคาญมากๆเลยครับ ทั้ง ulti มันที่ slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอ้ passive ที่อยู่นานขึ้นจาก ห้า วิเป็น เจ็ด วิ ก็ทำให้สร้างความรำคาญใจกับศัตรูได้ดีมากๆนะดูดิ ปาแบบนี้ปุงปิงปุงปิงปุงปิงไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ เราแค่แบบตอดตอดอะ เราแค่ตอดตอดแล้วปา skill หนึ่งไปแล้วโยน skill สองไป แล้วใครจะทำอะไรเดินมาก็โดนชิงแปะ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  โคตรกวนตีนเลยวะอันนี้คือ แค่เริ่มต้นนะครับ ถ้าคุณอยู่ตัวเดียวใน patch นี้เนี่ย Azzenka ไม่ได้กลัวคุณแล้วนะครับ Azzenka จะไม่เป็นเหยื่ออีกต่อไปนะครับ เธอจะปากระดิ่งกุ้งกิ้งใส่หน้าคุณไปเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณอาจจะตายเอง หรือว่า Azzenka วางเสาแล้วอาต้าพุ่งเข้ามาเสียบอะไรเงี้ย ก็อาจจะเห็นได้ในโลกอนาคตนะครับ ถ้ามันเข้าไทยมานะ เออ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของท่านด้วยนะครับ ว่าคิดเห็นยังไง อืม ไหน skill เออเราสามารถ flicker เข้าไปแล้วก็ยืนกลาง skill หนึ่งสุดหล่อเท่ของเราได้ด้วยนี่หว่า ชิบหาย stun ไม่โดนเรียบร้อย ถึงมันจะแปลกๆแต่มันก็เป็นเอลสัวหลบแบบเดียวกำลังจะหลบแบบดิจิตอล ไม่ได้หลบ บอกเลยหลับก่อนเออก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เรียกว่าไม่เป็นไร รอตายรอเกิดก็ได้นะ อืมก็เอาจริงใครมีเขาเรียกว่าเซตไอเทมดีๆ ที่คิดว่า patch นี้ Azzenka น่าจะออกก็บอกผมมาได้ ผมส่วนตัวไม่ใช่ main Azzenka นะครับ บอกไว้ก่อนผมแทบที่จะไม่แตะ Azzenka เลยจนกระทั่งเห็นโมเดลใหม่ที่เป็นรุ่นเจที่ผมชื่นชอบ ผมก็เลยเข้ามาทำคลิปนะฮะก็ต้องบอกนี้ก่อน ไม่งั้นก็ไม่ได้ทำนะครับ ไม่ได้ทำ <laughs> เราทำตัวละครเพราะหน้าตาและความเก่งนะครับ ส่วนจริงๆ ตอนแรกอะคิดว่า Azzenka มันไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่พอแบบมาเล่นก็ ก็รู้สึกว่ามีความเก่งและมีความน่ารำคาญกว่าหลายๆตัวนะครับ อืม ให้เทียบอะยังไงก็เก่งกว่าวีล่าล้านเปอร์เซ็นต์อะ <laughs> ตอนนี้นะเก่งกว่าวีล่าแน่นอนวีล่ามัน stun หมู่ไม่ได้ อันนี้ stun หมู่ slow หมู่นะครับ แล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญ นี่ฮีโร่ใหม่ เอ่อผมอัดคลิป Azzenka ก่อนอัดคลิปฮีโร่ใหม่นะเพราะงั้น <laughs> เพราะผมไม่ได้เล่นต้องบอกผมไม่ได้เล่นแล้วผมไม่รู้ skill มันตอนแรกผมก็งงว่ามันยืนทำไมว่ามันหลุดเหรอ จริงไม่ใช่นะเมื่อกี้มันยืน golden body อยู่นะครับโคตรพลาดเลย พลาดแบบพลาดจัดๆโทษทีนะครับ เขาเรียกว่าเสียเสียเชิงชายไปซะได้ ตอนแรกตอนแรกไม่รู้จริงๆว่า skill มันคืออะไรเห็นมันยืนนิ่งๆอยู่นิ่งๆ <laughs> คิดว่ามันไม่ทำอะไร ไอ้เวรแม่ง ยืนชาร์จ skill เตรียมซัดหน้ากูอยู่ ผมต้องบอกว่าตัวใหม่อาจจะเป็นว่าที่ตัวโกงนะสำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปก็ย้อนไปดูคลิปผมได้นะครับทำลงไว้เรียบร้อยแล้ว สำหรับตัวละครไบรอันนะครับมันชื่อไบรอันนะไม่ใช่เบรนนะครับไบรอันกับเบรนเขียนคล้ายๆกันแต่อ่านคนละแบบนะครับเห็นล่าสุดมีคอมเมนต์มาบอกมันชื่อเบนครับพี่เครียดเลยกู <laughs> บอกเลยเครียดเลยกูเบนไหนวะเนี่ย ถ้ายืนดีๆเล่นดีๆผมว่ามันน่ารำคาญอยู่แต่ผมว่า mobility มันไม่สูงขนาดนั้นครับ ต่อให้มันจะลำเก่งลำช่ำแต่ถ้าเจอคนล้วงดีๆเข้าถึงตัวมันก็ล้มได้อยู่ดีนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็น main ตัวละครตัวใหม่อาจจะใช้ชั่วโมงบินในการฝึกประมาณหนึ่งกว่าที่จะช่ำอันนี้ผมกล้าพูดเลยเพราะมันดูเล่นยากพอสมควรนะครับที่ตัวละครมีทั้งหมดสิบสอง skill แบ่งเป็นอย่างละห้า ห้าอะไรเงี้ยนะครับแบ่งเป็นสี่ สี่แล้วกันที่กดได้นะครับอุ้ยเสียงอะไรเด้งขึ้นมาดิดๆสะดุ้งเลย โอเคเนี่ย ก็เรียกใช้คำว่าไม่ต้องรีบอะไร Azzenka เป็นตัวละครรอของรอฟาร์มแบบนะครับ แล้วกลางเกม late game ก็เก่งครับกลางเกม late game ปาชิ่งไปชิ่งมาชิ่งไปชิ่งมาอยู่ข้างหลังโอกาส เอ็ม วี พี เยอะด้วยด้วยความที่ skill มันไม่มีตาครับเด้งเห็นไหมเด้งเด้งไปเรื่อย ออก Agony สักชิ้นอะไรเงี้ย Agony ตัดเลือดยังไงก็น่าจะต้องมีครับยิ่งเป็น patch ที่ถ้าเกาะเขียวเข้ามาแล้วด้วยครับ โอ้โห damage damage เร้าใจนะดูดิ นี่ไม่มีคาถา slow นะครับเราสามารถเลือกสายเล่นได้นะจะเล่นเป็นสายคาถา slow ก็ได้หรือว่า damage ล้วนก็ได้นะครับอยู่ที่เราเลือกเลยครับ เปิด ulti มาแล้วก็ถ้าใครเดินเข้าเสาทรายมันก็จะโดนเด้งไปเด้งมาเนี่ย bouncing bro เด้งไปเรื่อย <laughs> วางสนุกเลย วางกันสามเสา จริงๆวางได้แค่ max สุดสองเสานะ ถ้าลด cooldown เยอะนะครับ แต่อันนี้มันเป็น Azzenka อีกทีมด้วย มันก็เลยวางกันยับยับเลยครับ เห็นไหมไอเสาทะเลนาฬิกาทรายของเรามันติด slow เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่า เดินไม่ออกแน่นอนถ้าเล่นสาย slow นะครับ เล่นสาย slow หนืดๆอะไรเงี้ย เนี่ย ดูดิ โคตรน่ารำคาญนะครับ <laughs> เป็นตัวละครที่น่ารำคาญสัสๆเด้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งชิบหายแล้วกูไม่น่าเข้า fight เลย ยกตูมโอเค ได้ kill หนึ่งตัว จากที่ดูแล้วผมว่าคนที่เป็นเซียน mage ทั้งหลายแหละ ผมเป็น main assassin main carry ฟาร์มป่านะครับเพราะงั้นผมก็จะวิ่งเข้าหาตีน แต่ว่าสิ่งที่มันควรทำผมต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่มันควรทำกับ mage จำพวกเนี้ย มันไม่น่าจะเอาหน้าไปแนบตีนสักเท่าไหร่ มันคงเป็นสาย main โกล่า main ยูเอะนะครับ main ตัวละครโป๊กโป๊กอิลูเมียอะไรเงี้ยอาจจะเล่นตัวนี้ได้ดีกว่าผมเยอะเลยนะครับ แต่ด้วยความที่เราเป็นจิตใจลูกพระเจ้าตากนะครับเราก็บวกอย่างเดียวไอ้สัส บวกอย่างเดียวไม่ค่อยสนใจอะไรนะครับ แต่ย้ำอีกรอบคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ความเห็นของคุณอาจจะถูกนำไปพัฒนาได้นะครับ ล่าสุดไอเขาเรียกว่า ปรับใหม่ของเซฟิตผมก็แจ้งพี่กาลิน่าไปแล้ว พี่เขาก็ถามมาว่าเออเจว่าไงบ้าง ลูกเพจว่าไงบ้างดีไหมนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ความเห็นของพวกคุณผมก็เอาไปบอกพี่ๆเขาเรียบร้อยแล้ว ความเห็นส่วนใหญ่นะ ความเห็นที่เป็นสุภาพนะครับ ผมต้องบอกก่อนเม้นให้สุภาพผมได้เอาไปบอกเขาได้ ไม่ใช่เม้นมารวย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 กูก็บอกเขาไม่ได้เหมือนกัน กูโดนเขาด่าดิไปพิมพ์ไปบอกอะไรก็แบบนั้นนะครับ <laughs> โอ้โหโดนไล่ยับยับ เนี่ยดูดิฮีโร่ใหม่ skill สองร่างเทพมันไม่ได้การซีซีนะเพราะงั้นตันจังหวะนั้นได้ อันนี้บอกให้ฟังได้แต่ตอนนั้นผมไม่รู้หรอกครับผมแค่ยัด skill รัวๆไป ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่า skill ไหนต้านซีซีบ้าง <laughs> เอลสูแม่นนะผมบอกก่อนไอไอคนเนี้ยไอคนนี้แม่งแม่นครับ แม่นแบบแป้งแป้ง เดินหาบวกอะบอกเลยคนเนี้ย ปา skill ไปไหมชิงจุ้งจิ้ง ถ้าไม่มี creep ไม่มีคนมันก็จะไม่ชิงนะครับ ดูดูดูมันยิงดูมันยิง ดูมันยิงดักอนาคตแล้วดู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 มันเห็นผมได้ยังไงครับผมถามก่อนมันเห็นผมได้ยังไงครับ ผมยืนอยู่ในป้อมทำไมมันถึงซูมมาในป้อมครับ แม่นจริงๆคนเรา <laughs> แม่นจริงๆดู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 อ่ะดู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 นี่กูเล่นเซิร์ฟ test นะ ตั้งกู flick หลบเลย เมื่อกี้ถ้าไม่หลบนี่ผมบอกโดนเป่าหัวนะครับมันเห็นได้ไงครับไม่มีใน map นะครับ อ่าอันนี้ผมก็ยืนกูยืนนิ่งเลยเผื่อผมยิงไงตั้งแต่เฉียดหลังไปนิดนึง เนี่ยครับคนเรา <laughs> มันระยะเห็นไกลเนาะเอลสุ อืมทำไมผมเล่นเอลสุแล้วผมไม่เห็นไกลแบบนี้บ้างนะนะคนดูนะ เห็นไกลแป้งๆไง เออแต่ไม่คิดนะว่าเกมนี้เป็นเซิร์ฟ test นะเพราะดูอีกทีมมันดูเก่งแปลกๆ <laughs> มันดูเก่งแปลกๆอ่ะปกติเซิร์ฟ test อีกทีมจะแบบสมองไหลอะไรเงี้ยอันนี้แบบอีกทีมไม่ดูเก่งเว้ย อีกทีมไม่ดูโหดเว้ย เอาจริงเกมนี้ผมควรจะออกตัดเลือดด้วยนะ mage ต้องออกตัดเลือดนะเพราะว่าถ้าดูจากอีกทีมนะครับเป็นไบรอันนะครับเด้งเลือดนะฮะเป็นต้นไม้เด้งเลือดเซฟิตเด้งเลือดนะฮะแต่ละตัวเด้งเลือดจัดๆเลยแต่สาเหตุที่ผมไม่ออกตัดเลือดนะครับบอกเลยว่าผมลืมครับ <laughs> ผมลืมผมไม่ค่อยเล่น mage และนี่ก็คือ patch ใหม่ด้วยในเซิร์ฟไทยอาจจะไม่ต้องตัดก่อนตอนนี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เซิร์ฟ patch ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเข้านะครับเกาะเขียวถูกปรับให้มี passive Bloodline นะครับตอนนั้นคุณต้องออกตัดเลือดแทบจะทุกคนนะครับเนี่ย ถ้ามันไม่ออกมันตายนะจังหวะนั้น เพราะว่าการเด้งเลือดมันจะเยอะมากๆนะครับพวกโรมมิ่งพวกป่าเด้งเลือดทั้งหลายแหละมันจะออกเกราะเขียวกันนะครับไบรอันเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยมันจะมีความถึกทนที่เกินมนุษย์มนากว่า patch ที่เรากำลังเล่นอยู่เยอะเลยนะครับเพราะงั้นตัดเลือดเป็นสิ่งสำคัญ mage ไม่ออกตัดเลือดอาจจะโดนด่าพ่อ offlane ไม่ออกตัดเลือดอาจจะโดนด่าแม่ <laughs> เพราะงั้นก็ควรที่จะออกควรที่จะออกนะเออ ผมอาจจะผลักหน้าไปผลักไม่ได้ ยกแล้วก็ชิงจุ้งจิ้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 งเห็นไหมมันเริ่มแล้วเริ่มที่จะแรงแล้วแต่นี่ผมไม่ได้เล่นสาย damage ล้วนอย่างที่บอกไปถ้าเล่นสาย damage ล้วนคุณอาจจะเห็นความแรงที่ไม่อาจต้านทานนะครับ เราก็คิดว่ามันจะเข้ามา ไม่เล็งใครเลยเล็งแต่กู เซฟิตสู้กับฮีโร่ใหม่ครับแต่เซฟิตปรับใหม่มาผมคิดว่าควรจะปรับปรุงมากเลยมันไม่ค่อยเก่งอ่ะพูดตรงๆนะผมว่าไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อย work อ่าแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของฮีโร่ Azzenka นะครับเราสามารถจะวาง skill หนึ่งไว้ในพุ่มแล้วปา skill สองไปในพุ่มถ้า creep อยู่มันจะชิ่ง creep ในพุ่มเอง <laughs> ถ้าบอกว่าเราไม่ต้องเห็นศัตรูก็ได้แต่ว่าเรามี damage เพียงพอที่จะปิดก็สามารถที่จะ last buff ฟ้า last buff แดงศัตรูได้แล้วนะครับเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยครับ เออต้อง flick หลบนะไม่งั้นเดี๋ยวมองนะ ulti damage เพิ่มขึ้นนะครับ แค่ slow decrease เพราะงั้นก็ระวังด้วยนะครับ ระวังด้วยสำหรับ
มาแล้วพ่อมด Clever Pay ครั้งแรกในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า ในธีมโลกแห่งเวทมนต์ ที่พร้อมเสกรางวัลมากมายให้กับทุกคน มูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาท และยังมีกิจกรรมสุด Exclusive ที่จะได้ใกล้ชิดแม่มดสุดสวย และสตรีมเมอร์ที่จะมาเซอร์ไพรส์และ service ให้ตลอดงาน อย่าลืมมาพบกับเราในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า ที่บูธ จี สอง ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้นะคะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
การยืนแช่ ulti Azzenka อาจจะตัวแตกได้แบบไม่รู้ตัว ถ้ามีตรงไหนที่ผมยังไม่พูดหรือว่าผมยังอธิบายไม่ครบในส่วนของสกิล Azzenka สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้เลยเหมือนเดิมนะครับทุกคน บางทีข้อมูลมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอย่างที่บอกว่ามันฮะผมได้ยินเสียงแมว ผมอยู่ชั้นสิบเก้ามันมีแมวได้ไงวะ เออช่างเถอะคงไม่เป็นไร ถ้ามันยังอาจไม่เพิ่มเขาเรียกว่ายังไม่ครบเพราะว่าแปลไทยของสกิลมันยังไม่มานะครับ แปลไทยในตัวเกม งงเลยชั้นสิบเก้ามีแมว ผมอยู่คอนโด แมวมาไงเขาไม่ให้เลี้ยง อันนี้ปาสกิลชิ่งมาตุ๊กติ๊ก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 สามารถชิ่งเพื่อ last buff ได้ เออ ดีนะดีนะอันนี้ เนี่ยปาสกิลไป โอ้โหไบอันมาวะไบอันเดอะซวย แต่เท่าที่เราเห็นนะครับ เราจะเห็นว่าไบอันมันเหมือนจะพิ้วใช่ปะแต่ถ้าเราเล่นเองอ่ะ มันไม่ได้พิ้วขนาดนั้นเว้ย ถ้าเราไม่ช่ำ นะเพราะงั้นไว้ใจได้เลยเข้าไทยมาตอนแรกไม่น่าจะเจอไบอันช่ำๆนะครับ ยกเว้นแต่มันมาฝึกเซิร์ฟนี้ แหมโดนปาอยู่ในพุ่มอยู่มันก็โดนชิ่งอ่ะในระยะ เป็นตัวละครที่โซนเกรียนมาก แต่ไม่เท่าเอลสูครับ เอลสูนี่เป็นแบนไปเถอะน่ารำคาญ ตัวนี้น่ารำคาญจัด อ่าเซฟิตเลือดเต็มหลอดนะครับ Azzenka สกิลหนึ่งสกิลสองชิงยุ่งยิงยุ่งยิงเปิด ulti ติด stun ยัดสกิลหนึ่งยกต่อปาตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้งตีตาย ผมว่านะ พูดจากใจเลยเซฟิตอะปรับให้มันเก่งกว่านี้เถอะ อะไรโดน Azzenka solo queue อนาถจัด <laughs> อนาถจัด โดนใครโซโล่โดน Azzenka ครับพี่ฟังแล้วมันหมดราคาจัด ปลาเห็นไหมเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมานะครับเสาทรายสามารถชิงเล่นได้แบบนี้นะ โซนยับมากผมผมใช้ว่าโซนสนุกมากๆเนี่ยปลาตุ้งติ้ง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 เนี่ย เปิด dark อยู่ก็โดนชิงใน dark ครับผมบอกเลย โอ้โหเปิดเข้ามาละเซฟิตเราก็ล้ม ผมว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผู้เล่นหรอกครับไอเซฟิตเนี่ยมันอยู่ที่ตัวละคร <laughs> ตัวละครแม่งงุงิเกิน เป็นเกมที่นานจังวะผมว่าเป็นเกมที่นานมากเลยเป็นคลิปนานนะเซิร์ฟ test เล่นสิบหกนาทีจะบ้า เล่นนานอะไรขนาดนี้เนี่ย เราก็เคลียร์เขาเรียกว่าเอา buff ฟ้าก่อนนะจะได้ปาสกิลกุ้งกิ้งได้เยอะเพราะ cooldown ผมไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้ดูเมื่อกี้ ถ้าเจอก็วางสกิลดักปาสกิลจับเด้ง เด้งอ่ะไหนมันเด้งไปเด้งมาเด้งไปเด้งมาวางเสา เด้งเห็นไหมตุ๊กติ๊ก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 จับขังจับฝังตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอืม ผมใช้คำว่าเล่นได้นะ Azzenka แผ่นนี้เล่นได้แต่ว่า ถ้าจะเล่นก็อาจจะต้องมีทีมนิดนึงคิดเห็นยังไงคิดว่าโกงไหมหรือว่ากากไหมก็คอมเมนต์บอกกันมาแล้วกันผมก็ยังตัดสินมันไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันอาจจะโดนปรับอีกนิดนึงก่อนเข้าไทยก็ได้นะครับ ดูปลาซ้ายไปอย่างไกลเลย ก็ยก แล้วก็ซัดแล้วก็จัดนะติดตันเห็นไหม mini stun ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิครับสัญลักษณ์อยู่นานตันได้ถี่อ่าสัญลักษณ์นานตันถี่ก็ late game มีโอกาสที่จะไป stun จังหวะสำคัญของศัตรูได้นะครับ ผมถือว่าดีนะ stun แบบไม่ได้ตั้งใจ stun อ่ะแต่ไปโดน stun อ่ะนะ แล้วก็สกิลหนึ่งของเราอย่างที่ผมกดเล่นไปนะกดเล่น <laughs> Cannot be target นะฮะสามารถใช้หลบได้แต่ทั้งเกมผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ เอามาหลบจังหวะนี้ เซฟิตยังโดดติดบ้านด้วยอ่ะอนาถจัดเลยปรับให้มันดีกว่านี้สักนิดเถอะครับพี่ โอ้ผมเห็นแล้วหดหู่เซฟิตประมาณนี้นะทุกคนกับเอ่อ Azzenka รุ่นเจ๊ในแพทโลกอนาคตนะครับคิดว่าน่าจะอีกไม่นานก็จะปรับเข้าไทยอาจจะปรับเข้ามาพร้อมกับตัวละครไบรอันเลยก็ได้นะครับหรืออาจจะปรับเข้ามาหลังจากนั้นอันนี้ไม่มีใครรู้แต่ว่าเจ๊สวยมากครับ <laughs> เจ๊สวยมากครับ ชอบครับชอบเจ๊ครับดู ชอบชอบชุดชอบหน้าชอบตาชอบทุกอย่างเลยครับทำดีมากครับทีม ทำดีมากครับเอาเจ๊ Azzenka เข้ามาอืม ใครชอบรุ่นเจ๊เหมือนผมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับให้ดูชุดวาบวิวของเจ๊ก่อนไปนิดนึง
Shall welcome its new god.
งดงามจริงๆบ๊ายบายครับ